องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จ เนื้อผงนะครับ พิมพ์หลังภาพปี 2519 นะครับ ก็คือ ถ้าไม่มีหูใบสีตรงนี้ก็คือเป็นพิมพ์ปี 2519 นะครับถ้ามีหูใบสีเนี่ยเป็นปี 15 องค์นี้ไม่มีหูใบสีก็เป็นปี 19 นะครับ พระพุทธ นะครับนั่งปางสมาธิอยู่บนฐาน3ชั้นนะครับฐาน3ชั้นก็เหมือนพิมพ์ของสมเด็จวัดระฆังนะครับเนี่ยเหมือนกันเลยแล้วปี 19เนี่ยเป็นพิมพ์ที่เป็นปีที่ทำพิมพ์ได้สวยมากนะครับ แล้วองค์นี้ก็เนื้อหาจัดจ้านสุดยอดมากเนื้อสวยมากนะครับ ถ้าใครหลงรักพระเนื้อผงเนี่ยพระหลวงพ่อออดเนี่ย ส่องดีมากนะครับส่องดีใช้ดีพุทธคุณสุดยอด หลวงพ่อสร้างผงด้วยกระบวนการเขียนแล้วลบเขียนแล้วลบเนี่ยใส่บาตรใส่ปี๊บไว้แล้วก็มาก่อนท่านจะมาสร้างพระเนี่ยท่านก็มาผสมกับมวลสารหลัก แล้วก็กดเป็นพิมพ์พระออกมานะครับอันนี้คือหลังภาพ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดู เนื้อหาจัดจ้านมากนี่ครับ เอกลักษณ์ของพระปี1519เนี่ยก็จะมีรอยปลิ้นขึ้นมาตามขอบๆนี่ครับ ดูได้นะครับดูด้วยตาเปล่าได้เนี่ยขึ้นเยอะเลย เนี่ยครับด้านเนี้ย องค์นี้ด้านหน้าพระพุทธสวยงามมากแล้วก็เนื้อสวยจัดจ้านมาก นะครับ เนี่ยเนื้อสวยพระดีๆราคาไม่แพงหลวงพ่อออดนะครับ หลวงพ่อตั้งใจสร้างแล้วก็ประสบการณ์เยอะมาก นะครับราคาไม่แพงนะครับ ปุถุชนคนธรรมดาที่ไม่ใช่คนรวยนะครับ เนี่ยเช่าหาบูชาได้พระหลวงพ่อออดเนี่ยราคาไม่แพง นะครับถ้าเป็นพระเกจิอาจารย์อื่นที่ลูกศิษย์ลูกหาเขาดันกันดีๆหรือว่าเล่นกันในวง ส่วนกลางเขาเล่นกันเยอะๆเนี่ยรับรองนะครับพระหลวงพ่อออดเนี่ย ไปกันเป็นแสนเป็นล้านแล้วครับแต่ตอนนี้หลวงพ่อออดยังอยู่หลักพันหลักหมื่นอยู่ นะครับก็จะมีไปหลักแสนแค่เหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรก สวยๆก็สภาพก็หลักแสนเหมือนกันนะครับหลักแสนถึงหลายแสนเหมือนกันถ้าเป็นเหรียญนะครับส่วนพระเนื้อผงเนี่ยหลวงพ่อตั้งใจสร้าง นะครับแล้ววิชาลบผงเนี่ยพระเกจิอาจารย์ทุกวันนี้ ก็หายากแล้วนะครับไม่ค่อยมีแล้ว แล้วก็ความเป็นพุทธพาณิชย์มันก็เยอะบางทีก็ ที่ เห็นทำกันนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญ นะครับพระเนื้อผงนี่ไม่ค่อยมีใครทำแล้วนะครับ ถ้ามีพระหลวงพ่อออดใช้นี่ก็อุ่นใจแล้วครับ เนี่ยดูส่องดูเลยเนี่ยหน้านะครับ สวย องค์นี้จะหน้าใหญ่ๆหน่อยนะครับ เนี่ยเกศสวยมากนะครับเนี่ย ตามซอก องค์นี้เนื้อเริ่มใสแล้วครับอันนี้เนื้อดี องค์นี้เนื้อดีเนื้อเริ่มใส เนี่ยสภาพสมบูรณ์อยู่เลยองค์นี้ แต่พระผ่านการใช้มาแล้วครับเนื้อจัดเนื้อดีเพียงแต่ว่า ก็คือเขาก็ไม่ได้ใส่อาบน้ำก็คือไม่ได้ใส่แบบ สมบุกสมบันมากเนี่ยสภาพพระก็ยังสภาพพิมพ์พระก็ยังสวยอยู่ ครับเนี่ยวงแขนเนี่ยสวยเนี่ยเริ่ม ตามเส้นวงแขนเนี่ยเริ่มมีรอยเว้า นะครับเหมือนเส้นขนมจีนนะครับ เว้าม้วนเข้าไปเนี่ยเวลาดูพระวัดระฆังก็ดูเหมือนกันนี่นะครับถ้าพระเก่าพระได้อายุเนี่ยเราก็จะดูแบบ กระบวนการทางธรรมชาติที่การเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติ เขาก็จะไปตามอายุเนี่ยมวลสารที่ฝังในเนื้อนะครับมองเห็นนะ องค์นี้ถ้าใช้อีกก็เดี๋ยวก็ผงก็จะผุดขึ้นมาอีกนะครับเนี่ย ลักษณะผิวมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงผงพุทธคุณนะครับฝังเต็มไปหมดเลย นะครับเดี๋ยวดูด้านข้าง เนี่ยครับผงหลวงพ่อเนี่ยมองด้านไหนก็เห็นนะครับ ไปดูรอยขอบปลิ้นนะครับ เนี่ยดูพระเราส่องพระส่องหาอะไรก็ส่องหาอย่างนี้แหละส่องหามวลสาร นะครับส่องหามวลสารส่องหาผงพุทธคุณ นะครับส่องหากระบวนการทางธรรมชาติ ที่ควรจะเป็นนะครับ ความเก่าครับความเก่าดูยังไงนะครับ ก็คือพระที่สร้างใหม่เนี่ยที่ไม่ได้อายุเนี่ยยังไงความเก่าก็ไม่ได้นะครับอันนี้ดูเดี๋ยวองค์นี้ดูง่ายมาก มวลสารเต็มนะครับรูพุนรูโพงเต็มไปหมดเลยมวลสารผงพุทธคุณ เม็ดดำเม็ดแดงมวลสารที่เป็นมงคลที่หลวงพ่อ คิดว่าเป็นมงคลนะครับเป็นสูตรพระ เกจิอาจารย์ที่ท่านอาจจะ ไม่ว่าจะเป็นว่านต่างๆหรือว่ามวลสารที่เป็นมงคลเนี่ยท่านก็จะเก็บไว้หรือว่าท่านอาจจะไปได้มาตอนท่านที่ออกเดินธุดงค์เนี่ยท่านได้มาท่านก็จะมาผสม นะครับเป็นมวลสาร องค์นี้หน้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่เนื้อหาจัดจ้านมาก อันนี้หน้าไม่ค่อยสวย แต่สภาพนี้ ก็ถือว่าสวยแล้วล่ะครับเนี่ยถือว่าสวยแล้ว ไม่แตกไม่หักไม่บิน แต่องค์นี้เนื้อจัดมาก ถ้าใครชอบพระเนื้อจะจัดเนี่ยต้ององค์นี้เลยครับ เอาไปเป็นองค์ครูที่จะดูพระ สำนักใหญ่ๆได้นะครับเนี่ยดูที่ลักษณะนวลปูนที่ขึ้นอยู่ตามซอกหลืบนะครับเนี่ยนวลปูนขาวๆนะครับส่วนบนก็จะเป็นเนื้อใสๆนะครับมันเป็นลักษณะการเกิดของ แคนไซต์ของปูนเปลือกหอย นะครับ มีปูนสุกปูนดิบการเกิด มีงอกนะครับมีการงอก เนี่ยถ้าใครศึกษาพระเนื้อผงเนี่ยต้องศึกษาพระหลวงพ่อออดเนี่ย ถ้าพระวัดระฆังเนื้อไม่เก่าขนาดนี้ก็ไม่ใช่แหละครับพระวัดระฆังก็ต้องเนื้อเก่ากว่านี้ไปอีกหนึ่งรอบหนึ่งเท่า นะครับเวลาศึกษาพระเนื้อผง ความเก่ากับความสกปรกมันจะไม่เหมือนกันนะครับบางคน เขาหลอกขายพระเก๊เขาจะเอาแต่งองค์พระให้เลอะเลอะเทอะเทอะดูขมุกขมัว ก็บอกว่าเป็นพระเก่าไม่ใช่ครับพระเก่าเนี่ยส่วนใหญ่พระแท้จะสะอาด ไม่มีคราบสกปรกหรอกครับพระแท้จะสะอาด เนี่ยดูเนื้ออย่างเงี้ย อันนี้พระแท้ดูง่ายนะครับ อันนี้พระแท้ดูง่ายอันนี้เป็นพิมพ์หลังภาพ ปี2519หลวงพ่อออดวัดบ้านช้างผมก็มาส่องให้ดู ลักษณะดูเนื้อคร่าวๆนะครับเนี่ยโครงหน้าดูโครงหน้าหลวงพ่อขนาดองค์เนี้ยหน้าไม่ค่อยสวยหน้าสึกๆเนี่ย เราก็ยังมองเห็นโครงหน้าไหมครับ ตรงกรามตรงโหนกแก้มตรงคาง นะครับเนี่ยโครงหน้าเส้นสาย รูปแบบของศีรษะหลวงพ่อ ลงมาหาช่วงไหล่ช่วงจีวรอย่างเงี้ย คือถ้าเราจำอัตลักษณ์เหล่านี้ได้เนี่ยเราก็จะจำโครงหน้าได้ ถึงแม้ว่าจะสึกมากไปกว่านี้เนี่ยถึงว่าพระจะสึกมากไปกว่านี้เราก็ยังเห็นเขาโครงนะครับ เนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ทุกวันนี้พระเก๊ก็ทำได้ดีมากนะครับด้านหน้าก็ทำเป๊ะเลยนะ ทำเหมือนมากนะพระเก๊ทุกวันเนี่ย แต่ว่าสิ่งที่พระเก๊ยังทำไม่ได้ก็คือโครงหน้าของหลวงพ่อนี่แหละไม่เหมือน แล้วก็เนื้อความเก่านะครับ ลักษณะผงพุทธคุณความเก่า แล้วก็เนื้ออัตลักษณ์ผงของหลวงพ่อ นะครับมีผงผุดมีลักษณะมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงพวกเกสรดอกไม้เนี่ยคือพระเก๊เขายังไม่มีแล้วก็ความเก่า ความใสของเนื้อนะครับอย่างเงี้ยพระเก๊ยังทำไม่ได้การฝึกดูเนื้อเนี่ยก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับบางทีเราดูภาพนิ่งเราดูไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็มาดูภาพเคลื่อนไหวนะครับ ใครมีปัญหาก็ลอง แอดไลน์มาคุยกันได้นะครับหรือไปที่เฟซก็ได้เฟซของช้างอยุธยานะครับ ช้างลำตะเสา อยุธยานะครับก็คือก็ทักข้อความมาคุยกันได้ส่งภาพมาถามกันได้ หรือว่าจะ แอดไลน์มาก็ได้เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ ID ของผมก็เบอร์เดียวกันนะครับช้างก็ 0817274649 นะครับ เพื่อเป็นการเผยแพร่บารมีหลวงปู่ก็ผมก็เอาพระ มาเพื่อการศึกษานะครับศึกษาและเผยแพร่บารมีหลวงปู่นี่ก็เอาพระแท้มาให้ดูกัน เป็นแบบนี้สงสัยก็มาสอบถามกันได้นะครับรุ่นนี้พระเก๊เยอะครับรุ่นนี้เก๊เยอะ ถ้าไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งไปหยิบนะครับอย่าเพิ่งไปหยิบเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนเก๊ได้นะครับ โดนก็โดนหลายร้อยนะครับเพราะว่าจริงๆเขาก็เล่นกันเป็นหลักพันหลายพัน นะครับ ถ้า500 2องค์ก็1,000ก็โดนไปแล้วล่ะครับการนั้นก็คือมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับค่าวิชาค่าหน่วยกิต ในการเล่าเรียนนะครับคนใจร้อนส่วนใหญ่ก็จะโดนนะครับคนใจเย็นก็จะศึกษาไปเรื่อยๆแต่ถ้าศึกษาจากคลิปศึกษาจากรูปภาพเนี่ย มันก็เป็นช้าครับมันก็ไม่นั่นหรอกเราต้องหาพระแท้มาส่อง หาพระแท้มาส่องแล้วก็เอามา ถ้าจะ หลวงพ่อเนี่ยพระหลวงพ่อดีทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ ใช้ติดคอเนี่ยดีทุกรุ่นอยู่แล้วแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เมตตามหานิยมนะครับพระเนื้อผงเนี่ยเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับคงกระพันชาตรีมีประสบการณ์เยอะนะครับพระหลวงพ่อออดวัดบ้านช้าง ก็เอามาให้ชมกันประมาณนี้นะครับ